สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกม octogeddon ใน EP ที่ 10 กันแล้วนะครับนะในการเล่น mod นะฮะซึ่งก็ขอบอกเลยว่าวันนี้เรา คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วนะครับไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับนะเอาละซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นคอนเทนต์หัวเปล่าทุยไม่ใช่นะครับนะดูดิถ้าสมมติผมมีแค่หัวนะครับนะ ทำไมฉันมีแค่หัววะเนี่ย หนวดฉันหายไปไหนหมดช่วยด้วยไอ้คอยหนวดฉันหาย ช่วยด้วยหนวดฉันหายช่วยด้วย ปะโถเอ้ยมีแค่หนวดได้ไงล่ะไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโอเควันนี้เราจะมาลองเล่นเอาขาทุกขาดูนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงนะครับมาอ่ะอันดับแรกขอออกมาก่อนนะครับแล้วจากนั้นนะครับนะผมจะทำการเลือกขาทุกขาเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้เลยนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะครับดูดิเอาขาทุกขามารวมกันจะเป็นยังไงนะครับนะแขนปูนี่เอาไปให้หมดนะครับนะกบมาดิเต็มไปหมดเลยดูดิโอ้ดูหน้าผมดิ เอาล่ะเราจะลองเล่นดูนะครับโอ้โหเอาหัวทุกหัวดูนะครับนะดูที่จะเกิดอะไรขึ้นเอ้ยอันนี้มีที่ดูดด้วยนะครับเอามาเสริมนะครับนะโอเคด่านแรกด่านทะเลนิวยอร์กโอ้ดูซิจะเป็นยังไงนะครับโอ้ยเอาดิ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 นะครับนะของทุกอย่างครบเลยโอ้โห ดูงูดิดูพิษงูดิปล่อยโคตรแรงเลยนะครับนะปล่อยไกลด้วยทำไมพิษงูปล่อยไกลวะเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นพิษงูปล่อยไกลขนาดนี้นะครับนะดูดิดูดิโอ้เป็นไงล่ะนี่คือการรวมพลังอ้าวจบแล้วทำไมจบง่ายอย่างนี้วะต่อมาด่าน2นะครับนะโอ้โหหัวทุกหัวนะครับนะเฮ้ยทำไมไอ้งู Black Mamba นะครับนะทำไมมันปล่อยแรงกว่าเดิมอ่ะไม่เข้าใจนะครับนะดูดินะครับนะโอ้เข้ามาซิฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิผมไม่รู้นะครับว่ามันจะสู้ได้อีกนานไหมครับนะถ้าสมมติผมเอาทุกตัวมาเนี่ยนะครับนะ อ่ะยิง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 เอา Black Mamba ยิงใส่บอสนะครับ แม่งยิงอย่างกับปืนกลนะครับตายแล้ว บอสเวล1ตายแล้วนะครับนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าผมยังไม่สะใจผมว่าผมต้องเอามากขึ้นดีกว่านะครับนะปุ๊บเอาเป็น2เท่าเลยนะครับนะเอาหัวทุกหัวมาใส่นะครับ2เท่าไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรก็ช่างนะครับนะเอาดิไก่เวล2มาใส่ให้หมดนะครับใส่ให้ครบ อ่ะเอาละไปลุยกันต่อโอ้โหดูตัวผมดิ ตัวผมเป็นตัวอะไรไปแล้ววะเนี่ย เอาละครับนะโอ้โหมาขึ้นมาแล้วโอ้โหตัวเราเร็วขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากเรามีโรมาถึง2ขาแล้วนะครับนะโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมาดิมาดิโอ้โหแมมบ้าปล่อยได้2ทางนะครับมางูพิษนะครับมาเอาดิเอาดิมาโหดแล้วเว้ยโหดแล้วเว้ยมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหไอตัวเรืองแสงนะครับก็สามารถเรืองแสงได้ถึง2อันนะครับมาเอาดิเอาดิมังกรก็ปล่อยได้2ทางนะครับมาโอ้โห การเอาทุกอย่างมารวมกันเนี่ยคือแบบโคตรโหดนะครับนะดูดิไข่ก็ปล่อยมั่วนะครับนะเอาดิมาดิมาดิโอ้โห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 แป๊บเดียวพังนะครับนะจบโอ้โหขึ้นฝั่งด่านหนึ่งนิวยอร์กคือจบเร็วมาก โอ้เอาละฉันจะไปต่อไม่มีอะไรหยุดฉันอยู่เว้ยบอสมาแล้วนะครับนะโอ้โหถ้าเราเล่นโดนมาแป๊บเดียวจบเลยนะเนี่ยดูดิดูดิบอสโดนแบบอ้วกอ้วกอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยจะมาจะไอ้เหี้ยตายนะครับนะบอสยังไม่ทำอะไรเลยนะครับดูความโหดของตัวเราดินะครับนะใส่ทุกหัวนะครับนะโอ้โห มันน่าจะ support กันเยอะมากแน่นอนนะครับนะดูดิตูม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 โอ้โหไอ้แม็กเบมบ้านี่คือแบบโกงมากนะครับนะยิงได้ไกลกว่าเดิมทำไมมันยิงได้ไกลกว่าเดิมวะไม่เข้าใจนะฮะ เอาละครับต่อมาทะลุมาด่านโตเกียวเลยแล้วกันนะครับนะด่านซิดนีย์ไม่ต้องดูแล้วนี่โอ้โหโตเกียวโอ้โหศัตรูมาอย่างเยอะนะครับมาแต่ก็หยุดฉันไม่อยู่เว้ยเพราะแม็กเมมบ้าของฉันมันขี้โกงมันปล่อยได้ไกลกว่าเดิมเว้ยนะครับมาโอ้โหโอ้โหอันตรายมากนะครับมา รวมหัวทุกหัวเนี่ยเอามาใส่ในตัวเดียวคือเราสามารถกันได้ทุกอย่างนะครับมาเพราะว่าเรามีทั้งหัวเต่า หัวกระดองเต่านะครับที่สามารถกันได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเดินชนไปแบบไหนนะครับมาเพราะว่าเรามีหัวทีเร็กหัวกระดองปูหัว แขนล็อบสเตอร์นะครับที่ตีระยะประชิดช่วยเราอยู่ไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็สามารถกันได้นะครับยกเว้นไฟฟ้าแค่นั้นเองนะฮะเพราะนี่ขนาดแค่2เท่านะครับนะด่านธรรมดายังไม่สามารถทำอะไรผมได้เลยนะครับนะอ่ะเอาละมาแล้วเจอบอสแล้วนะครับนะบอสด่านโตเกียวเป็นหุ่นยนต์นะครับนะเอาล่ะแกจะตัวตายซะฉันจะฆ่าแกเอาละนี่มีไฟฉายด้วยส่องใส่หน้าอู้แสบตาแสบตาก็แสบไปดินี่ช็อตช็อตเลยช็อตช็อตหมุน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 ช็อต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 เอาเมมบ้ายิงใส่หน้ามันเลยเมมบ้ายิงใส่หน้ามันเมมบ้าเมมบ้าเมมบ้า เออตายนะครับนะเรียบร้อย พังปราสาทโตเกียวทิ้งซะโอ้โห ปลาหมึกอย่างฉันต้องครองโลกเพราะฉันมีหนวดทุกหนวดรวมกันแล้วตอนนี้นะครับโกงเกิน เอาละครับต่อมาด่านปารีสนะครับโอ้โหด่านปารีสโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยมาดิเยอะก็ไม่เป็นไรโอ้ยจะติดไฟฟ้าช็อตป่ะไฟฟ้าช็อตนี่แหละไอตัวปัญหานะครับนะผมไม่ชอบเห็นนะครับนะ ยิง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 โอ้โหแม็กเมมบ้าโกงมากเลยนะครับนะยิงไกลมากคราวนี้ทำไมมันยิงไกลกว่าเดิมผมไม่เข้าใจเลยนะฮะดูดิยิงยิงหมุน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 โอ้ยโดนนะครับมาหมุนหมุนหมุนเดินเดินหมุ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 นโอ้โหไม่มีตัวอะไรหยุดอยู่นะครับนะฮ่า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 โอ้เข้ามาซิเขาข้ามีหนวดทุกหนวดแล้วรวมในตัวเดียวนะครับนะอันตรายสุดๆมาดิลำแสงอะไรก็สามารถทำอะไรผมไม่ได้นะครับนะ เพราะผมมีกระดองเต่าด้วยนะครับนะคราวนี้ ใส่อาวุธมาเต็มนะครับไม่มีตัวอะไรทำอะไรผมได้นะครับยกเว้นแต่ผมจะไม่วิ่งชนมันนะครับแบบนี้นะครับนะดูดิดูดิโอ้มีหัวทุกหัวมันได้เปรียบอย่างนี้นี่เองนะครับมามาเลยชัดกันได้ทุกอย่างเว้ยนี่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 ถ้าห้าวสุดก็เดินชนนะครับนะนี่พังไปซะพัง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 เรียบร้อย ตะกี้เสียงอะไรวะ เอาละครับตอนนี้ปาที่ด่าน3แล้วนะครับนะด่านที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับนะ มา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 โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยเจอหน้าบอสมาแล้วโนบอสบอกเดี๋ยวแกได้เจอฉันฉันเป็นตัวตลกนะอย่าทำร้ายฉันเลยแหมไม่ต้องเลยสุดท้ายแกก็จะกลายเป็นตัวตลกที่น่ากลัวฉันจำได้เอาละไอ้บอสอยู่ไหนบอสบอกอู้ฉันอยู่นี่เอาเลยเลยตีฉันเลยตีฉันตีฉันเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้นี่ส่องไฟใส่หน้ามันส่องไฟใส่หน้ามันอู้แกบังอาจ ตายแล้วฉันโอ้ช่วยด้วย เรียบร้อยนะครับนะไม่ได้โชว์ของเลยยังไม่ได้ปล่อยอะไรเลยนะครับนะเอาละ พังหอไอเฟลทิ้งซะแลนด์มาร์คของปารีสนะครับนะโอเคนี่เรียบร้อย จบนะครับ เอาล่ะต่อมาด่านแผ่นดินนะครับนะของ DC แล้วนะครับนะโอ้โหด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเว้ยเพราะผมมีของดีเฮ้ยพวกแกเข้ามาเลยฉันมีหัวทุกหัวแล้วไม่ว่าอาวุธอะไรก็ทำอะไรฉันไม่ได้นะครับนะโอ้มาดิมาดิเว้นแต่ฉันจะไปเดินชนซะเองนะครับนะเอาละพังพังจิ้มจิ้มจิ้มพังจิ้มพังพังจิ้มโอ้โหมาดิมาดิโอ้ดูดิโคตรเยอะนะครับยิงเข้ามาเลยอ่ะยืนอยู่นิ่งๆดูดิยืนอยู่นิ่งๆให้มันตีดูดิจะเป็นไงนี่ทำอะไรผมไม่ได้เลยผมยืนอยู่นิ่งๆนะครับมาดิมาดิยืนอยู่นิ่งๆก็ทำอะไรผมไม่ได้นะครับไอ้พวกนี้ดูดิมาดิมาดิมาดินี่พังทิ้งใครโทรมาวะ เอาล่ะยิงไว้ยิงไป เฮ้ยพวกแกจะมาเยอะอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิมากันโคตรเยอะเลยนะครับนะโอ้ วันนี้ฉันไม่ได้ทำข้าวต้มมารวมกันทำไมวะเนี่ยนะครับมากินข้าวต้มบ้านฉันกันหรือไงนะครับนะโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเอาแหละมาหาบอสแล้วนะครับนะโอ้เอาอีกแล้วนะครับนะคราวนี้ ไอ้บอสน้องเอ็นซีบอก ใครปลุกฉันอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ อย่าบอกนะว่าไม่กูเจอกับปลาหมึกข่อยอีกแล้วแม่งเล่นหมดอีกแล้วโอ้กูชนะมึงไม่ได้แน่นอนเลยนะครับนะฮ่าแกชนะฉันไม่ได้อยู่แล้วไอ้เบือกนะครับนะนี่ทุกอาวุธตีใส่ทุกอาวุธตีใส่รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกอาวุธตีใส่นะครับนะเลื่อนรถช้ามากนะครับนะบอสอินซีนี่เป็นบอสที่ถึงแม้จะใช้ mod ก็สามารถ อยู่โยงคงกระพันได้นะครับมาดูดิอ่ะใช้อาวุธใช้อาวุธช็อตมันช็อตมันช็อตมันเอาให้มันตายในทีเดียวเลยเอาให้มันตายในทีเดียวเอาให้มันตายในทีเดียวตูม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 โอ้โหตายแล้วนะครับนะเรียบร้อยส่วนไอ้ด้านบนเดี๋ยวใช้แม็กเมมบ้ายิงใส่มันนะครับนะรัวๆเลยรัวๆยิงใส่มันรัวๆเลย เอาดิเอาดิแม็กเมมบ้ายิงใส่มันแม็กเมมบ้ายิงใส่มันแม็กเมมบ้ายิงใส่มันยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปแม็กเมมบ้ามันทำอะไรเราไม่ได้หรอกแม็กเมมบ้ายิงใส่มันยิงใส่มันเอาแม็กเมมบ้ายิงใส่มันนะครับนะตายตายเมื่อไม่รอดโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะจบเกมอย่างรวดเร็วนะครับ ใช้หัวทุกหัวนะครับนะโอ้โหฉันใช้หัวทุกหัวฉันเลยชนะยังไงล่ะ ชนะอย่างรวดเร็วเว้ย เอาล่ะต่อมานะครับนะเราเล่นเอาทุกอย่าง2เท่าใช่ไหมคราวนี้ผมจะลองเอา3เท่าดูนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะผมจะทำไปอย่างนี้นะครับนะชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งนะฮะโอเค เอาหัวทุกหัวใส่เข้ามาทุกอย่างแทบไม่เห็นอะไรเลยแล้วนะครับนะดูดิอ่ะเอาเป็น4เท่าไปเลยนะครับนะ เอา4เท่าไปเลยกลัวอะไรเล่า ใส่ไปอีกชุดหนึ่งใส่ไปอีกชุดหนึ่งแล้วก็เอาหัวอีกหัวหนึ่งใส่ไปอีกชุดหนึ่งนะครับนะโอ้โหใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้โหผมเห็น ทุกอย่างเป็นแบบมั่วไปหมดแล้วนะครับมาหัวทุกหัวรวมกันเละเป็นเหมือนโจ๊กแล้วนะครับนะโอ้โหใส่ไปอีกนะครับเป็น6เท่าไปเลยเป็น6เท่าใส่ไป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  อ่ะ8เท่าแม่งไปเลยอ่ะ8เท่า9เท่าไปเลยอ่ะเอา9เท่าอ่ะไหนๆก็9แล้ว10ไปเลยขอตัวเลขกลมๆนะครับนะ10ไปเลย10ไปเลยไหนก็9แล้วเอาให้10ไปเลย อ่ะท่านผู้ชมนี่คือสภาพของปลาหมึก ใส่ทุกขา10เท่านะครับนะโอ้โห โคตรโหดนะครับ เดี๋ยวผมลองนับดูก่อนนะครับนะมันมีกี่ขานะครับนะทั้งหมดนะครับนะรอบหนึ่งนะครับถ้าผมกดรอบหนึ่งจะมี26ขานะครับ26หนวดนะฮะนั่นหมายความว่า26คูณ10ก็260ขาโอ้โหโคตรเยอะดูดิไม่เยอะได้ไงล่ะอีตะลุงตุงนางกันไปหมดดูดิดูตัวผมดิไหนลองเล่นดูดิเป็นไงวะ มาดูตัวมันนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย ดูตัวผมดินะครับโอ้ยโคตรมั่วเลยอ่ะนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยเอาละนะครับนะตัวละคร260ขา หรือว่า260หนวดรวมทั้งหมดนะครับโอ้โห เอาดิ อะไรวะเนี่ยข้าคือซุปเปอร์ความโหดโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทุกคนดูทันไหม ไม่ว่าตัวอะไรที่เข้ามาหาฉันก็ไม่สามารถหยุดฉันได้ข้ามีทั้งความเร็วเอาจบแล้ว กูยังพากไม่เสร็จเลยเฮ้ยโคตรโหดนะครับนะ โอ้ โหไอแม็กเบมบ้านะครับก็ปล่อยรัวๆเลยนะครับมาโอ้โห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 เกมจบอย่างรวดเร็วนะครับมาเจอบอสอย่างรวดเร็วด้วยนะครับโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยนี่แค่260หนวดนะเนี่ยดูดิบอสมาแล้วนะครับบอสบอกโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอยู่นิ่งๆก็เจอไฟของมังกรนะครับนะแต่ถ้าขยับตัวก็เจอทั้งอาวุธทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฉลามเลื่อยนะครับนะที่จะคอยทำงานเวลาเราหมุนด้วยนะครับหรือว่าตัวระยะประชิดที่คอยตีช่วยเรานะครับนะโอ้โห อันตรายเกินนะครับ เอาละครับต่อมาขึ้นบกนะครับนะโอ้ขึ้นบกอย่างนั้นเหรอโอ้โหตัวเราโคตรแน่นน่ะโคตรแน่นน่ะดูไม่ออกเลยนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างดูดิดูดิดูดิสแกนได้หมดทุกอย่างนะครับนะใครที่เข้ามาในบริเวณนี้ฉันจะชนให้หมดอ๋อข้าโหดไหมล่ะดูตัวข้าสิโอ้โหอันตรายสัตว์แต่ก็ยังโดนไฟฟ้าช็อตนะครับนะโคตรซื่อบื้อเลยนะครับแต่ก็ไปต่อเว้ยไปต่อไปหาบอสไปหาบอสบอสบอกโอ้อะไรวะเนี่ยแกเดินชนฉันเหรอเนี่ยทำไมฉันตายก็อย่างนี้นะครับนะโอ้โห เรียบร้อยนะครับนะโอ้พังให้หมดพังให้หมดเดินชนเฉยๆก็พังแล้วนะครับ โคตรโหดอ่ะนะครับนะโอ้โหใครจะเอามึงอยู่วะเนี่ยเอาละครับต่อมาด่านทะเลซิดนีย์นะครับนะโอ้โห บอกเลยว่าเครื่องผมกระตุกนะครับนะเห็นทุกอย่างช้าขึ้นนะครับนะเนื่องจากพวกมันเยอะขึ้นอ่ะดูดิดูดิดูดิอ๋อมาเยอะขึ้นก็ตายเยอะขึ้นยังไงล่ะหมุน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 โอ้โหจบเกมนะครับ เอาละครับต่อมาเจอกับบอสนะครับนะซึ่งผมคิดว่าบอสจะตายภายในแค่2วินะครับนะโผล่มาปุ๊บคือตายผมบอกเลยไอ้บอสเนี่ยยังไม่เห็นหน้ามันเลยเลือดมันลดแล้วนะครับนะดูดิดูดิตะขาบนะครับนะอยู่ตรงนู้นนะครับนะอยู่โคตรไกลเลยยังไม่ได้เข้ามาหาผมเลยโดนเผาแล้วดูมันดูมันโอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ตัวฉันยังไม่ได้โผล่หน้ามาเจอแกเลยโดนเผาซะแล้วโอ้โหโอ้โหมีทั้งไฟมังกรนะครับนะเอาดิเอาดิดูซิมันจะวิ่งไปไหนของมันนะครับ ตายนะครับโอ้โห เอาละครับต่อมาขึ้นฝั่งมาซิดนีย์แล้ว พังให้หมดโอ้โหเอาดิมีใครหยุดผมอยู่บ้างอะไม่มีนะครับมาจะล่องหนขนาดไหนแกก็ตายหมดนะครับโอ้โหเผาเผาโอ้โหเละเละเละอยู่นิ่งๆก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีนะครับอยู่นิ่งๆผมก็มี มังกรพ่นไฟช่วยนะครับมาดูดิถ้าผมขยับมันก็ตายอยู่ดีนะครับมาดูดิดูดิเพราะว่ามันมีแบ็คเมมบ้าคอยยิงระยะไกลช่วยนะครับมาพอเข้ามาระยะใกล้ก็เจอตัวตีระยะใกล้ของผมไม่ว่าจะเป็นทีเล็กแขนปูแขนล็อบสเตอร์เต่าหรือว่าอะไรอีกต้องมากมายนะครับนะไอ้นกที่ชอบกิน หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับนะหรือว่าจะเป็นฉลามเลื่อยนะครับนะที่คอยตีระยะประชิดนะครับนะโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวผมคือโคตรอันตรายนะครับดูแม็กเมมบ้ามันยิงดิโคตรโหดนะครับนะไปหาบอสบอสบอกโอ้อะไรวะเนี่ยกูตายแล้วกูตายแล้วไอ้คอยแม่งทำร้ายกูนะครับนะโอ้โห เอาละครับต่อมาด่านทะเลโตเกียวนะครับโอ้เข้ามาเลยเข้ามาโอ้เครื่องกูกระตุกอ่ะจับมันรวมดิจับ skill รวมดิรวมมันด้วยกันนะครับโอ้ยโคตรเยอะเลยดูศัตรูดิโอ้โหจับมันรวมทีเดียวนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเครื่องกูกระตุกเลยกระตุกเลยมารวมกันกระตุกเลยกระตุกเลยกระตุกกระตุกเลยเฮ้อ โอ้โหรวมทีเดียวนะครับแป๊บเดียวเจอบอสเลยนะครับนะเพราะว่ามันมัดรวมทีเดียวไงไม่ต้องรีบฆ่านะครับดูดิดูดิดูดิมาเลยมาเลยมาเลยแล้วตอนนี้นะครับบอสจะตายภายในประมาณแค่3วินะครับนะเรียบร้อยบอสตายแล้วนะครับนะโคตรง่ายเลย มาเอาละขึ้นฝั่งแล้วนะครับนะก็ เครื่องกูก็น่าจะกระตุกเหมือนเดิมนะดูทรงแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูไม่รู้เรื่องแล้วโอ้ยมันเยอะมากวุ่นวายเว้ยอ๋อช่วยด้วยทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ยอ่ะกด skill รวมมันมัดรวมมันมัดรวมมัน มาดูดิมันจะเยอะขนาดไหนว่าทำไมทำเชื่องฉันกระตุกได้เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเห็นแต่ควันเห็นแต่ควัน เอาล่ะต่อมาฉันเจอแกแล้วแกใช่ไหมได้ทำให้เครื่องกระตุกเนี่ยโอ้ไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉันฉันยังไม่ได้เปิดให้แกเข้ามาทำไมแกทำให้ฉันเลื่อนรถได้ ช่วยด้วยนะครับนะฉันจะเข้าไปหาแกนี่เข้าไปปุ๊บพังปั๊บเลยนะครับนะโอ้โหตะกี้ขนาดอยู่ด้านนอกเลื่อนรถอะนะครับมาดูดิดูดิโอ้โห ตึกโอซาก้าเอ้ยไม่ใช่ตึกปราสาท โตเกียวแป๊บเดียวพังเลย ผมรู้วิธีที่ทำให้เครื่องผมไม่กระตุกนะคือรอให้มันปล่อยออกมาทีเดียวนะครับแล้วจากนั้นเราก็กด skill นะครับดูดพวกมันมาให้หมดนะครับนะ อ้าวดูดมันมาดูดมันมานี่ดูดมันมาดูดมันมาโอ้โหดูดมันมาแล้วก็บึ้มมันทีเดียวไปเลยตูมโอ้โหโดนเราด้วยนะครับเลือดรอรถด้วยนะครับโอ้โหดูเงินดูเงินรวยแล้วนะครับตอนนี้รวยรวยจัดรวยจัดเอาละครับต่อมาเจอกับบอสนะครับนะซึ่งบอสมันอยู่ไหนของมันมามันอยู่ตรงนั้นนะครับมันอยู่ด้านบนแต่มันเข้ามาหาผมไม่ได้เพราะว่าอาวุธผมมีไอตัว <laughs> ปลาโลมาที่มันคอยจิ้มนะครับดูดิดูดิโอ้ฉันจะทำไงกับแกดีวะเนี่ยโอ้แปลงร่างเป็นเชนซอแมนก็ไม่ได้นะครับถ้าตาย <laughs> ยังไม่ได้เข้ามาหาผมเลยสงสารมันอะ ไอ้บอสไอ้บอสปารีสไอ้ตัวตลกอยู่ไหนวะโอ้ฉันอยู่นี่เว้ยเอาจะมาจะเอาแกทำอะไรฉันอะอ้ากูตายจะไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนรอบตะกี้เลยแต่รอบนี้ตายเร็วกว่านะครับนะ เรียบร้อยพังหอไอเฟลด้วยกันเดินผ่านนะครับนะ จบ อ่ะเอาละมาถึงด่านทำเนียบขาวแล้วนะครับมาจบกันไปในตอนนี้แล้วกันนะฮะนะโอเค ในการ สู้ศึกครั้งสุดท้ายนะครับโอ้ใครมาปลุกฉันอีกแล้วอย่าบอกนะว่าโอ้ไม่กูเพิ่งเจอมันไปรอบที่แล้วคราวนี้ทำไมมันมีขาเยอะขึ้นอ๋อฉันเพิ่มมาเป็น10 เท่านะโอ้ชิบหายแล้วดูสิว่าจะเลื่อนรถเร็วกว่าคราวที่แล้วหรือเปล่านะครับนะดูดิดูดิดูผมใส่ไปดิโอ้ยโอ้ยลดเร็วกว่ารอบแรกอีกนะครับนะรอบแรกคือกว่าจะลดได้นะครับนะแต่รอบนี้คือแบบจบอย่างรวดเร็วนะครับนะดูดิดูดิดู UFO ดิช่วยด้วยมันกลับมาอีกแล้วไอ้คอย จบอย่างรวดเร็วนะครับนะยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยอ้าวจบแล้วนะครับ โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับในการเล่น octogeddon ใน EP ที่ 10 นะครับรอดู EP หน้านะครับว่าผมจะเล่น คอนเทนต์อะไรแล้วก็ช่วยกันคิดด้วยในใต้ล่างคอมเมนต์นะครับเพราะว่าผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วนะครับว่าจะเล่น mod ยังไงให้มันสนุกนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะบ๊ายบายจุ๊บๆ